สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาววีรสุดาสารภพเลขที่ สามสิบห้า
ดิฉันนางสาวชลาสิมคุณเลขที่สิบแปดค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงวรรณสนันอาหุเลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ
กับผมเด็กชายน้องเด็กเพชรบาลเลขที่สี่
ดิฉันเด็กหญิงชนัญชิดา ราชเมืองมูล เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอระบบนิเวศบริเวณอาคารเกษตรของโรงเรียนเทิงวิทยาคมค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที มีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียส ความชื้นในอากาศ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีแสง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ด ลักซ์ค่ะ
บริเวณต้นเฟื่องฟ้านะคะ เราพบผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อมีลักษณะปีกใหญ่มีปากเป็นงวง เอาไว้ดูดน้ำหวานและสีสันสวยงาม ช่วยผสมเกสรให้ดอกไม้ ความสัมพันธ์ภาวะพึ่งพาอาศัยกัน
บริเวณตรงนี้ก็จะเจอดอกไม้กับผึ้งค่ะ
ผึ้งมีลักษณะลำตัวเป็นปล้องๆ ส่วนใหญ่มีสีเหลืองและดำ มีขาหกขา ช่วยผสมเกสรดอกไม้ ความสัมพันธ์ภาวะพึ่งพาอาศัยกัน
ที่บริเวณตรงนี้นะคะ จะเจอนกอยู่บนกอไผ่ค่ะ
นกและกอไผ่ นกทำรังบนกอไผ่ทำให้ได้ประโยชน์ฝ่ายเดียว จึงเป็นความสัมพันธ์แบบได้ภาวะอิงอาศัย
สรุปผลดังนี้ สิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกและกลุ่มสอง คือผีเสื้อกับดอกไม้และผึ้งกับดอกไม้ เป็นภาวะพึ่งพาอาศัยกัน เพราะผีเสื้อและผึ้งจะผสมเกสรให้กับดอกไม้ ทำให้ได้ประโยชน์ทั้งคู่ ส่วนกลุ่มที่สาม คือนกและต้นไผ่ เป็นภาวะอิงอาศัย พอนกไปทำรังบนกอไผ่ ทำให้ได้รับประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียว